สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนิดนึงนะตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียมต้นพันธุ์ทุเรียน หมอนทองรุ่นใหญ่ๆนะ ไปลงปลูกที่แปลงเกษตรสาธิตที่สี่แปลงนี้นะครับเดี๋ยวลุงหมูบอกว่า เดี๋ยวจะปลูกให้ดูเลยว่าไม้ใหญ่เนี่ยปลูกยังไงไม้ใหญ่ปลูกยังไงเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับลุงหมูแป๊บหนึ่งรอติดตามเข้ามาดูกันครับรอเข้ามาดูกันตอนนี้นะครับกำลังขนขึ้นออกมาเลยนะกำลังขนออกมาเป็นไม้รุ่นนี้เลย ลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอ่าตอนนี้เรา
ครับผมวันนี้จะยังไงดีครับ
อ่าวันนี้เรากำลังขนแต่ไม้รุ่นใหญ่ใหญ่บิ๊กรุ่นรุ่นสองพันห้า
สองพันห้านะครับ
ที่เราจะไปปลูกแปลงสาธิตแปลงที่สี่เนี่ยกำลังขน
ประมาณกี่ต้นครับผม
หกร้อยสามสิบต้นครับ
หกร้อยสามสิบกว่าต้นนะนี่ให้ดูแบบนี้ให้ดูแบบนี้ อัน
กำลังขน
กำลังขน
อ่าขนไปไปปลูก
ลุงหมูว่าปลูกอันนี้ทำไงครับแบบปลูกให้ดูว่าไงครับ
อ่าเดี๋ยวจะปลูกให้ดูฮะ สองปีเอาได้ลูกเลยครับตัวนี้ตัวนี้เร็วอ่าตัวนี้เร็วมาก
สองปีได้ลูก อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่า
อ่า
มันปลูกยังไง
ครับผม
เดี๋ยวทำให้ดูเลยเดี๋ยวหาว่าขายแล้วไม่ปลูกนะ
อืมเดี๋ยวจะว่า ลุงเดี๋ยวจะว่าลุงหมูปลูกจะไม้เล็กๆอ่าลองนี้จะปลูกรุ่นใหญ่ให้ดูเพราะรุ่นใหญ่ต้นทุนมันสูงลุงก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยอยากจะปลูกเล็กมันก็ถูกตังค์หน่อย
อ่า
<laughs> นี่ปลูกรุ่นใหญ่มันใช้ลงทุนหลายแสนแล้วค่าต้นพันธุ์เนี่ยหกร้อยต้นต้นสองพันห้าคนคิดแล้วกันน่ะกี่แสน
อ่าต้นสองพันห้าคูณหกร้อยแล้วกันนะ
อ่าคูณหกร้อยอ่ะล่ะฮะ
อ่า
แยะแต่ลุงหมูก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ด้วยก็เลยว่าจะปลูกรุ่นรองๆสองสามร้อยก็พอ
อ่า
นี่ลูกค้าติเตียนแล้วเกินว่าไม่ลุงหมูว่าต้นใหญ่ดีเห็นลุงหมูไม่ยอมปลูกต้นใหญ่อ่าเนี้ยลุงปลูกแล้วจะปลูกให้ดูแล้ว
อ่า
ลุงยอมลงทุนแล้ว
เดี๋ยวลงทุนเลยนะ
<laughs> ครับผม
จัดไปจัดไปนะครับ
อ่าแล้วแล้วดูภายในสองปีของลุงจะตกลูกไหม
สองปีสอนตก
ครับสองปีแล้วตกครับ
นี่อย่างนี้ลุงหมูลุงหมูดูนี่โชว์กับลุงหมูนิดนึงนี่อย่างนี้นะครับ
ฮะต้นนี้ฮะ
แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะ
ข้อมือแล้วครับผมต้องข้อมือแล้ว
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์
อืมเราจะปลูกให้ดู
วันนี้เราเตรียมต้น
เรานี่เตรียมต้นไปให้พร้อมก่อน
ไปพร้อมนะเพราะว่าถ้าไปขนปลูกด้วยย้ายด้วยโอ้โหทั้งวันไม่ทันนะครับ
วันนี้ไม่รู้จะจะเสร็จจะขนขนอย่างเดียวจะจะเอาไปหมดหรือเปล่ายังไม่รู้นะหกร้อยต้นนี่เพิ่งขนไปได้ ยังไม่ได้สองร้อยเลยตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้านะ
อ่า เที่ยวนี้อีกเที่ยวก็ได้แล้วฮะประมาณอ่าประมาณสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้นตอนนี้ขนไปอยู่นะครับ
อืมสองร้อยบาทเพราะวันนี้คงไม่เสร็จอ่ะต้นอย่างเดียว
ขนต้นอย่างเดียวได้นี่ให้ดูอย่างนี้นี่
แต่เพราะต้นมันใหญ่มันขายได้น้อย
ต้นมันใหญ่มันไปได้ทีละน้อยนะ เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดผมบอกเลยนะครับว่าวันจันทร์ถ้าคุณมีเวลา คุณจะต้องรอติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดตามไว้นะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมีปลูกต้นพันธุ์ทุเรียนรุ่นนี้ที่แปลงเกษตรสาธิตที่สี่ นะครับนี่ทอยออกมาละทอยออกมาละ
ไปนะ
รุ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะปลูกของจริงด้วยเราปลูกโชว์จริงๆด้วยนะปลูกให้ดูเลยว่ามันปลูกได้ ปลูกแข็งแรงแล้วก็มันให้ผลผลิตไวนะครับมันให้ผลผลิตนี่สองคันเต็มเลยนะ นี่ขนมาหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวขนอีกนะ นี่ดูตัวอย่างที่ปลูกไว้สวยๆอย่างนี้นะ ให้ดูกันนะครับกับเพื่อนสมาชิกร้อยกว่าท่านนะรุ่นนี้เป็นรุ่นหกร้อย หกร้อยสามสิบต้นหกร้อยสามสิบต้น ที่จะปลูกในแปลงสาธิตที่สี่นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีถ่ายทอดสดชุดใหญ่ไฟกระพริบเรื่องการปลูกต้นพันธุ์ทุเรียนด้วยนะ เรื่องการปลูกทุเรียนเลยนะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไลฟ์หน้างานได้ไหมหรือจะต้องถ่ายคลิปเป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้ปลูกรุ่นนี้พรุ่งนี้ปลูกรุ่นนี้วันนี้เตรียม นะครับ หมอนทองนี่หมอนทอง แบบนี้เลย ปลูกแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันจะสวยแบบนี้ปลูกแล้วมันจะสวยแบบนี้นี่ต้นที่ปลูกนะครับปลูกสาธิตอันนี้คือแปลงสาธิตที่หนึ่งนะ นี่ปลูกให้ดูเลย สวยๆนี่ปลูกแล้วปลูกแล้ว เดี๋ยวชุดนี้ จะเร็วมากจะเร็วมากหนูหนูไปละ นะครับผม นี่ทอยเข้าไปเอามานะครับทอยเข้าไปเอามาแล้ว ลุงหมู ฝากพูดอีกนิดนึงว่ายังไงดีเพราะว่าพูดดังๆนิดนึงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไลฟ์นี้สั้นๆแหละไลฟ์ simple เพื่อให้ทุกคนติดตามพรุ่งนี้
โอ้ ครับผมเพราะไซส์นี้เดี๋ยวลุงจะปลูกให้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดู
ครับ
ว่าต้นใหญ่ปลูกแล้วโตเร็วไหมอ่าไว้ดูดูดูคุณภาพเราก่อนครับอ่าดูดูคุณการปลูกอ่าจะปลูกต้นเล็กเนี่ยเนี่ยปีปีกันหนึ่งเดือนรุ่นเนี้ย
ครับ อ่า อ่าอ่ารุ่นนี้เราลุงหมู
รุ่นเนี้ยรุ่นสามร้อยปลูก
อ่าลุงหมูยืนลุงหมูยืนลุงหมูยืน
อ่าตัวตัวนี้รุ่นรุ่นสามร้อย
อันนี้รุ่นสามร้อยลุงหมูปลูกหนึ่งปี
ปี
หนึ่งปีนี่คือรุ่นนี้หนึ่งปีนะครับปลูกได้แบบนี้นะครับ ลุงหมูปลูกได้แบบนี้เดี๋ยวดูรุ่นนี้ลุงหมูปลูก ผมพูดเลยว่า สิ่งที่มันต่างคือ save เงินหรือ save เวลา
save เวลาครับเงินไม่
คุณ
save ครับ
เงินไม่ save อันนี้ save เวลา
save เวลาครับจะลงทุนสูงอ่าครับผม
ลงทุนสูง อ่าแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ save เวลาสุดๆเลยแล้วเดี๋ยวเราปลูกให้ดูนะ ทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีไลฟ์ใหญ่เรามีไลฟ์ใหญ่เรื่องปลูกทุเรียนติดตามกันครับลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับติดตามหมูนะครับ
แล้วพบกันพรุ่งนี้ในไลฟ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ